ทายทายห่อขนมปอน
ครับ ผู้หญิงบางคนอาจจะเฮ็ดบ่เป็นเด้ครับ นี่เพิ่นเป็นแม่ร้านแม่บ้านแม่เฮือนครับเพิ่นยังเฮ็ดเป็น นะ
พี่ พี่น้อยพี่ เอามาใส่นี้ เจ้าก็จะอาแห้งหรืออาแต่ก็มุกไปมันแห้ง ตอนเวลาเขาเห็นนะมันก็อาเอาค่อยๆ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมครับ ขนมใส่ มะพร้าวเนาะ ตัวนั้นจะเป็นข้าวต้มครับ ใส่กล้วย ครับผม ก็ ต้นดอกเพิงก็แล้วล่ะครับ ครับ ที่ก็ห่อเฮือนครับทั้งปี
พอสิว่าจังซั่นบ่ ผู้ไหวก็ไหวเว้ากันหูเรื่องมันหูเรื่องกันอยู่
เป็นประเพณีไทยครับ ที่ยังคงเหลืออยู่ครับณปัจจุบันนี้
ข้าราชการ
ห่อข้าวต้มขนมกันครับ ตัวนี้น่าจะเป็นใส่
อันนั้น ไม่เป็นจะเชื่อว่าน้องไผ่ข่อยสามารถไปบอกตำรวจผู้ใบข้าราชการมาเซ็นคำบักลังได้สบายมันยืนมันยางไปอา
ตัวนี้ผสมอ่ะนะ ครับเพิ่นกำลังผสมไปเบิ่งครับใส่มะพร้าว ตัวนี้
ตำรวจอยู่ย่ามเลยอยู่หันอยู่หัน
ปลาขึ้นยังเกาะน้ำยังเกาะตัวนี้
ดอกอัญชัน
น้ำ
ขนาด
ค่ะ
ดอกอัญชันครับ
ถ้าว่าให้ทั้งยังบอกกล้าบ่หยังเนาะ
โอ้ยโทษเด้อปะ หาได้ตามพื้นบ้านเฮาครับ
ตามตามรั่ว
ตามรั้วครับ ครับ ก็ปกติมันก็จะ
ที่แรกมันมาเบิกมา
ส่วนผสมหยังเนี่ยครับนี่
สองคนไปทำเงินในบัญชีเงิน
เจนละ
ครับ
แป้งข้าวเหนียวกับนำ
แต่ข้าวเหนียวกับ้น้ำ
แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยน้ำดอก
ครับ ครับเกลือบ่ต้องใส่แม่นบ่ครับเกลือ
ดอกอัญชัน บอค่ะบอ
ครับก็พอดีแหละครับนัวพอดีแหละผมว่านะ
หน่อยน้ำ กะทิไข่ย้อย
ข่อยบ่ฮู้จักเฮ็ดเด้อ
ครับ
ฮู้แต่ว่าข่อยเฮ็ดข้าวกำได้เพราะว่าแนวข้าวกำข่อยนี่
นี่ครับ ก็ เป็นวิถีบ้านที่อีสานเนาะครับ
โซข่อยนี้ข่อยบ่เคยเฮ็ด เทื่อว่าบุญบาป
ทำบุญงายพระเขาก็จะมีข้าวต้มขนมครับ
มันเฮ็ดยาก
จะมีข้าวปุ้น
ข่อยบ่เคยเฮ็ดข้าวต้ม
ขนมข้าวต้ม ครับ
ข่อยหลายตั้งแต่เฮ็ด
เรื่องส่วนสีผสมอาหารก็หาตามพื้นบ้านเท่านี้แหละครับบ่ได้เป็นมาปรุงแต่งอะไรดอกครับบ่ได้ไปซื้อสีสำเร็จมาดอกครับสีฝุ่นสีนี่บ่ได้ซื้อครับสีผสมอาหาร ก็จะเป็นธรรมชาติเท่านี้แหละครับ
สีเขียวก็จะใช้ใบเตย
ครับก็สีเขียวก็จะใช้ใบเตยนะมีบ่ครับมื้อนี้บ่มี
นี่ก็จะเป็นลอดช่อง
เอาเป็นแต่ดอกอัญชันเนาะ ครับ
นี่แต่ตอนเฮ็ดขอลอดช่อง
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็น
เอาครับ จะปั่นให้มันเข้ากันเหรอครับ
ตัวนี้ปะ
ครับครับบ่พอก็เติมครับ เติมมันห่อยครับ คนรุ่นใหม่อาจจะเฮ็ดบ่เป็นหรอกครับผู้ไทยนี่ก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ
เบิ่งหน้าตามีแต่คนรุ่นเก่าอยู่เด้เออมีแต่คนรุ่นใหม่อยู่เด้
ครับ นั่นนะครับโอ้มีเหรอครับนี่
มีวัยรุ่นนำ
ครับมีวาทีคุณครูด้วยครับนะ
งานแล้ว
ครับ มีอยู่ครับมีผู้เดียวเหรอครับอยู่นี่นี่ <laughs> รุ่นใหม่ครับ
ผู้เดียวรุ่นใหม่ก็เป็น
หายากครับซุมื้อนี้
แม่ค้าน้ำเด้อเฮ็ดของขายตลาดค่ะ
ครับ ในบ้านไม่เลื่อนนี่หายากครับซุมื้อนี้สิมาห่อข้าวต้มขนม บ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นกันแล้วล่ะครับ ผู้ชายนี่แทบจะบ่มีเลยล่ะครับ เต็มที่ก็สิไปหาผ้ามาให้ผู้หญิงนะครับคิดว่าแม่บ้าน ห่อก็บ่ค่อยมีแล้วครับ หรือสิลองมึงบ่เฮ็ดก็สิเป็นอยู่เนาะ
เป็น มันบ่ยากพอเจ้าเฮ็ดเฮียนได้หรอ
เนาะ มันยากคนละอย่างกันเนาะยายเนาะ อ้าวครับ ครับ ส่วนผสมก็สิได้แล้วครับคุณครับหลายครับหลายวงครับโอ้ยเนี่ยบ่เห็นวงนี่ ครับ
นี่เขามา
ป้าออกกล้องแน่นี่ แน่ ครับสวยที่สุดในหมู่บ้านเด้ครับนี่ คนบ่สวยห่อข้าวต้มขนมบ่ได้เด้ครับนี่
ไปจะวางสัตว์
เอาไปบ่ได้ฮอน้ำโมมันขาน
แน่ <laughs> เราห่ออยู่นี่งามสุกคนเด้ครับนี่ แม่นคุณครับ
ยังก็บ่
<laughs>
สั่งกับหัวหล่อนี่ละ น้อยน้อยน้อย
บ่อยากเว้าหลายครับย่านกินใจผู้ห่อ
หนาน้อยหนาน้อยหนาใหญ่
อ้าวครับออกช่อง YouTube ผมนะครับนี่
เบิ่งทานางคอขนมแม่บุญเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ครับผมเอา ครับพอหอมปากหอมคอครับ ครับกะซุมื้อนี้ เขาเอิ้นแง่งบ่ แง่งสมัยใหม่บ่ครับนี่แม่นะเขาแง่งขูดมะพร้าวเนาะเอิ้นเนาะ ฮะง่องกับแง่งบ่กันบ่
ว้า
นั่นที่ล่ะแต่เว้าผิดเว้าถูกอยู่บัดตานี่ นี่ครับ อ้าวครับยิ้มท้ายในการขูดมะพร้าวครับ ครับผมครับ
เพื่อเอิ้นแง่ง
สวัสดีครับ
แล้วผมไม่